สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็กด subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภกันเลยนะครับ จะเป็นภาพของไพ่ The Strength ขึ้นมานะครับจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่กับความรู้สึกที่เข้มแข็งนิ่งเฉยนะครับ เริ่มกลับมารู้สึกว่าตัวเองได้รับการปกป้องดูแลตัวเองมากขึ้นแล้ว ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเลยว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย หลายคนรู้สึกเหมือนกับกลับมารักตัวเอง กลับมาเหมือนกับเข้มแข็งกับสิ่งที่เคยโดนสิงโตทำร้าย ไม่ใช่หมายความว่าโดนสัตว์ป่าจริงนะ แต่โดนคนรักที่เคยเชื่อใจเคยไว้ใจเนี่ยทำร้ายเรา ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับเราเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วว่า ผ่านความเจ็บผ่านความทุกข์ผ่านการถูกทำร้ายมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันมันพอผ่านแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเองกลับมาเข้มแข็งกลับมาแบบ เติบโตมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้น ถ้าไม่ได้ Strength ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยหลายคนเริ่มรู้สึกตัวเองแข็งแกร่ง กลับมารักตัวเอง กลับมาเหมือนกับ มั่นคงมั่นใจนะครับ เติบโตขึ้นนะครับ เรียนรู้มากขึ้น และกลับมาโฟกัสเรื่องของการใช้ชีวิตที่ Four of ขอโทษครับ Ten of Pentacles หรือไพ่สิบเหรียญครับ เขียนภาพของทางนะครับ ที่เหมือนกับเป็นคฤหาสน์ทางเดินที่เต็มไปด้วยเงินทองและนะครับ หรือความมั่นคงมั่งคั่ง ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่าเหมือนชะตาของคุณพอคุณเริ่มกลับมาโฟกัสตัวเองเริ่มกลับมารู้สึกตัวเองเนี่ยมันทำให้รู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยเรามีเงินเยอะนะ เรามีชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งนะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ แต่เรื่องของความรู้สึกที่ตัวเองมีความมั่นใจ มีชื่อเสียง มีคุณค่ากับตัวเราเองมากขึ้นทำให้สิบเหรียญในที่นี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ เริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน โฟกัสเรื่องความมั่นคงในชีวิต และไพ่สิบเหรียญเป็นเสมือนกับความรู้สึกที่คุณเข้าใจตัวเองในการที่มีความมั่นคงเรื่องของความมั่นใจ เรื่องของการใช้ชีวิต นะครับที่ดีขึ้นทำให้เกิดพลังของไพ่สิบเหรียญหมายความว่าดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการที่มีเงินที่ร่ำรวย มีเงินเหลือกินเหลือใช้หรือมีชีวิตที่ดีมีความสุขมีความ สบายใจนะครับ มีความเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พบเจอเส้นทางที่เขาเรียกว่าอะไรอะ หาสิ่งดีๆมองหาความสุขดีๆมองหาความมั่นคง ความมั่นใจ และก็ความพอดีสำหรับชีวิตของเราทำให้ผลของไพ่สองใบนี้หมายความว่าใครก็ตามที่โสด หรือรู้สึกว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ได้เปิดรับสิ่งที่มันเป็นไพ่สิบเหรียญคือความรักที่มันเมตตาความรักที่มี คนผู้ใหญ่ใจดี ความรักที่มีความคบกับใครแล้วต้องมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นหรือชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง มากกว่าการอยู่คนเดียวมากกว่าการโดนทำร้ายที่ผ่านๆมาทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ได้เริ่มต้นในเรื่องของความคิดหรือเห็นคุณค่ามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นพลังของไพ่ The Justice นะครับหลายคนเคยไว้ใจเคยเชื่อใจใครไหมเหมือนกับคุณเอาความดีไปแลกใครสักคนหนึ่งเคยให้ดูแล เคยให้ความรักการช่วยเหลือดูแลใครสักคนหนึ่งไปอ่ะ Ten of Pentacles กับไพ่ The Justice ใบนี้ก็ได้ทำนายว่าเหมือนคุณรักและไว้ใจคนที่คุณรักมาก มองถึงการเป็นครอบครัวมองถึงความรักที่เรามองเขาเป็นการที่แบบเชื่อใจมั่นใจอะว่าเขาจะเป็นครอบครัวเป็นบ้าน เป็นสิ่งที่มีค่าของกันและกัน ถ้าไม่ The Justice หมายความว่าเหมือนกับคุณเชื่อใจไว้ใจมาโดยตลอดนะครับ เชื่อมั่นในความรักมาตลอด เชื่อมั่นในรักของกันและกันมาโดยตลอด หลายคนมีการมั่นหมาย มีการสัญญา มีการตกลงกันหรือว่ามีการที่เหมือนกับแต่งงานกันแล้วก็มี แต่สิ่งที่คุณเชื่อมั่นไว้จงไว้ใจเนี่ย คนที่คุณรัก คนที่คุณไว้ใจ คนที่คุณให้ความรู้สึกดีของเขา อดทนกับความเจ็บปวด ยอมเขา ดูแลเขา support เขา นะครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่งงานกันมา หรือว่ามองถึงการเป็นคู่ชีวิต มองถึงการเป็นเนื้อคู่กันมา เจ็ดดาบ Seven of Swords คนที่ไว้ใจ สุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ร้ายที่สุด คนที่ไว้ใจ กลับไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นแบบนี้กับเรา เจ็ดดาบเจ็ดแม่ของคนคนหนึ่งที่เขากำลังเอาถือดาบเนี่ยแอบออกจากบ้าน มันก็เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีพฤษภหลายๆท่านในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเลยว่าเหมือนคนรักและคนที่ไว้ใจเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่หักหลังทรยศด้วยการทำอะไรที่มันปิดบัง โกหกหลอกลวงหรือว่าทำอะไรที่มันนอกใจผิดศีลผิดธรรมทำร้ายคุณอีกแล้ว พอคุณเชื่อใจพอคุณไว้ใจ เขากลับเลือกที่จะทำร้ายกันแทนที่จะ เห็นความดี เห็นความรัก เห็นคุณค่า เห็นสิ่งดีที่มีต่อกันมา คบกันมาตั้งเนิ่นนาน รักกันมาตั้งเนิ่นนาน สร้างอะไรกันมาตั้งเยอะ กลับพังทลายเพราะ การนอกใจ การผิดศีลผิดธรรม การหักหลังทรยศ คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดอะนะครับ ไม่คิดว่าคนที่เรารักไว้ใจจะทำกันได้ลงคอครับ ทำให้ไพ่เจ็ดดาบใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ย เขาเองก็รู้นะว่าเขาทำลายคุณค่า ทำลายความรัก ทำลายสิ่งดี ทำลายความเชื่อใจและรักแท้ของกันและกันไป แต่เจ็ดดาบครับ เขาก็ยังมีการทำสิ่งเหล่านั้น เพราะเขามองว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยมีพลังของไพ่ Three of Swords ขึ้นมาหรือไพ่สามดาบ เขาคิดว่าคุณเนี่ยยังไงก็รักเขาเห็นไหม ผู้หญิงคนนึงยังไงก็ยังถือดอกกุหลาบยังไงก็ถึงหัวใจยังไงก็ถือความรัก ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย คนรักเขามองว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ นะ เขามองว่ายังไงคุณก็รักเขา ยังไงต่อให้เขาทำร้ายคุณเท่าไหร่อ่ะ คุณก็ยังเหมือนกับยังทนเจ็บยังทนรัก ยังเหมือนกับไม่ไปไหนอย่างเงี้ย เขาเลยกล้าที่จะทำลายความรักนะครับ สั้น Three of Swords หลายคนคงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกทำร้ายจิตใจ ถูกนอกใจ ถูกทำให้เหมือนกับเจ็บปวด แต่ก็ยอมมาตลอด จนไพ่สามดาบใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าคุณเริ่มกลับเอาหัวใจตัวเองเนี่ย เห็นไหม เอาดอกกุหลาบคืนมา เริ่มเอาความรักที่ให้เคยให้ใครคนหนึ่งไปแต่เขาทำร้ายเรา เริ่มเอาสิ่งดีๆนะครับ ความสัญญานะครับ ความรักที่เคยทนเจ็บเคยเสียใจเคยให้ใครคนหนึ่งไปเนี่ย ไม่ยอมให้ถูกทำร้ายอีกแล้ว ไม่ยอมให้เจ็บปวด ไม่ยอมให้ถูก เขาเรียกว่าอะไร ไม่ยอมให้ถูกเหมือนกับทำร้ายจิตใจทำร้ายรักแท้อีกต่อไปแล้ว ก็เลยเลือกที่จะกลับมาเอาความรักที่เคยให้สักคนหนึ่งไป สิ่งดีให้สักคนหนึ่งไปเนี่ย กลับมารักตัวเอง กลับมาเหมือนกับไม่อยากจะเจ็บไปมากกว่านี้ ไม่อยากจะเสียใจ อยากจะกลับมา protect หัวใจตัวเองก็มี protect รักแท้ของตัวเองก็มีครับ สำหรับไพ่ใบต่อมาก็ทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของอัศวินถือเหรียญหรือ Knight of Pentacles พอคุณเกิดมานะครับ เป็นไพ่ของสามดาบ ชาวราศีพฤษภถ้าเกิดคุณเคยเจอปัญหาความสัมพันธ์แบบนี้ หรือคุณรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้อยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนมันหยุดตก เมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่านฤดูแห่งความเจ็บ ฤดูแห่งความเหงา ฤดูแห่งความเสียใจเนี่ย ไพ่ใบนี้ครับ เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าเขาจะกลับมารู้สึกถึงคุณค่าของคุณ แต่อัศวินถือเหรียญกับไพ่สิบเหรียญใบนี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยถ้าใครไม่ต้องการกลับไปหรือใครรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งแข็งแกร่งรักตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับกลับมารักตัวเองแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่คุณจะพบเจอความรู้สึกที่มีคนนำพาเหรียญเห็นไหมเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปให้กับคุณ เข้ามารักษา สิ่งที่มันเคยเจ็บเคยเสียใจไปให้กับคุณ ก็เลยทำนายว่าสำหรับคนโสดหรือคนที่ผ่านความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้หรือว่ากลับมารักตัวเองกลับมาเข้มแข็ง ไพ่ใบนี้กลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง จะมีคนนำพาความรู้สึกดีๆนำพาความรักนำพาการสร้างครอบครัวและความมั่นอกมั่นใจเรื่องของการที่เมตตาอุปถัมภ์สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันเสียไปนะครับทำนายให้เลยสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่หรือไม่คิดจะกลับไปหรือว่าเจ็บมาเยอะชินชาและพอแล้วกับความรู้สึกเปิดรับสิ่งดีแล้วจากนี้ไปคบใครเนี่ยต้องดีขึ้นแล้ว ฉะนั้นมาดูไพ่สามใบนี้ของชาวราศีพฤษภกันดีกว่านะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างนะครับแล้วก็การแนะนำจะเห็นภาพของพลังงาน The Wheel of Fortune หรือกงล้อแห่งดวงชะตาขึ้นมา มันเป็นพลังของความรักที่สูญเสียหรือจากไปเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเจอเส้นทาง เจอเส้นทางที่ดี เจอเส้นทางที่มั่นคง เจอกำลังหนทางที่ตัวเองกำลังจะไปมีความสุข ความเจริญ ความมั่นคงมั่งคั่ง หรือใครไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน นะครับ อยู่ด้วยตัวของเราเองได้แล้วเมื่อไหร่ คนรักที่เคยวนเวียนวนลูปเนี่ย Wheel of Fortune จะกลับมาวนเวียน จะกลับมาตามเวลา จะกลับมาตามคำทำนาย จะกลับมาตามดวงชะตาที่กำหนดเอาไว้ครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ The Hierophant หมายความว่าคุณควรจะมีความรักที่ดี คุณควรจะมีความรักที่เชื่อใจไว้ใจและเหมือนกับ ไม่ใช่ไว้ใจและเจ็บ ไม่ใช่ไว้ใจแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นถูกหักหลังถูกทรยศหรือร้ายที่สุด ซึ่งไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้หมายความว่าควรอยู่กับความรักที่มันเป็นของเรา ความรักที่ต้องการเรา ความรักที่เข้าใจเราจริงๆ ความรักที่ไว้ใจเชื่อใจแล้วเหมือนกับไม่เจ็บอะไม่เสียใจ หลายคนมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาสามใบนี้ คือการทำนายของชาวราศีพฤษภที่ว่ารักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันครับ แต่ต้องเริ่มจากรักตัวเองก่อนนะ แล้วคุณจะพบเจอความรักที่เข้ามาเป็นรักแท้คู่แท้ สิ่งที่เหมือนกับศีลเสมอกัน The Hierophant เห็นไหม คู่แท้คู่บุญ นะครับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเป็นศีลเสมอกันความรักที่เหมาะสมคู่ควร ไม่ใช่ความรักที่เราทนเจ็บรักเท่าไหร่ยอมเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ เธอก็ไม่พอสักทีอ่ะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าฉันยังดีไม่พอ หรือเธอไม่พอสักที ถึงยังจะไปหาคนอื่น ถึงยังจะทำร้ายกันถึงจะ ลอกใจหรือโกหกหลอกลวงไม่เลิกไม่ลาครับทำให้พลังงานของไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้า ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งกลับมาโฟกัสเรื่องการงาน และ Queen of Wands หมายความว่าวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ยังไม่เจอแบบนั้น แต่ Queen of Wands หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราเลือกได้เราคิดได้ เราแข็งแกร่งเรายืนด้วยขาของตัวเองได้แล้วค่อยๆเริ่มต้นจากความผ่านพ้นทุกข์ก่อนนะ มันอาจจะใช้เวลานะครับ มันอาจจะทนเจ็บทนเสียใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านความเจ็บผ่านความเสียใจไปได้เนี่ย มันจะลุกขึ้นยืนได้ได้ตัวของเราเอง มันจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งกว่าเดิม ทำให้ Queen of Wands ในที่นี้โดดเด่นเรื่องการงานการเงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกแบบนั้น ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน โฟกัสเรื่องชีวิตของตัวเองก่อน เดี๋ยวความรักดีๆ สิ่งดีๆ จะตามเข้ามา จะเข้ามาหาคุณเองครับ และคุณมีสิทธิ์เลือกนะว่า คุณจะกลับไปทนเจ็บเสียใจนะครับ กับคนที่คุณเคยไว้ใจ หรือคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิม ด้วยตัวของคุณเองดีกว่าไหม ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ Death ครับ คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มนะว่าบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย จนถึงสิ้นปี หมดทั้งหมดทั้งมวลก่อนสิ้นปีเนี่ยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความทุกข์ผ่านพ้นความเป็นความตาย มันคือการเปลี่ยนแปลงที่อย่างน้อยมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม แก้ไขเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม อะไรที่มันเคยทุกข์เคยเจ็บ จะกลับมาทำดีจะกลับมาแก้ไข ถ้ามี The Justice กับ The Hierophant หมายความว่าถ้าเขาเป็นคนคู่แท้ของคุณ ถ้าเขาเป็นรักแท้ของคุณนะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ สิ่งที่เป็นไพ่ Death หมายความว่าคุณก็จะมีชีวิตที่มั่นคงดีขึ้น เรื่องของความรักที่เหมาะสมคู่ควร สิ่งดีๆที่คู่ควรศีลเสมอกันประมาณนี้ ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านว่า The Good Girl ครับ จงเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ตามหาสิ่งที่หายไป ตามหาหัวใจ ตามหารักแท้ ตามหาสิ่งที่เราหายไปก็คือ เราไม่ได้รักตัวเองนานแล้วนะ เราไม่ได้เหมือนกับมีความสุข มีความรักดีๆ หรือมีสิ่งดีมานานแล้วนะ จงตามหาสิ่งดีให้กับตัวเราเองครับ อย่าตามหาเป็ด ตามหาห่าน ตามหาอะไรที่มันเลวชั่วร้าย แต่สุดท้ายไปตามหามาแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณก็ได้นะครับ ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ